ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังที่ จากที่เราได้เรียนในเรื่องของค่าความจริงของประพจน์ไปแล้วเนี่ยแล้วก็เรียนในเรื่องของสัญลักษณ์ของค่าความจริงแล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการจะเขียนเป็นยังไงตัวไหนสำคัญที่สุดนะคะวันนี้เราจะต้องนำเครื่องหมายเนี่ยมาใช้ในการเปลี่ยน ข้อความหรือเปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ก็คือการเปลี่ยนประพจน์ค่ะที่เป็นข้อความค่ะให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์นั่นเองก็หมายความว่าเราอ่านข้อความปุ๊บแล้วเราจะนำมาเขียนในเรื่องของ เป็นประโยคสัญลักษณ์ทางโดยการใช้เครื่องหมายของประพจน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้ไงตัวเชื่อมนะคะเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนกันได้เลยค่ะ อันนี้ เขาบอกว่าการเปลี่ยนประพจน์ที่เป็นข้อความให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ ในการหาค่าความจริงนะคะของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมหลายๆตัวเชื่อมเนี่ย ต้องเปลี่ยนประพจน์ที่เป็นข้อความก่อนแล้วก็ให้ในรูปสัญลักษณ์เสียก่อนนะคะจะทำให้การหาค่าความจริงได้ง่ายขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะหาค่าความจริงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องจับประเด็นให้ได้ว่าประโยคที่เขาให้มาเป็นประโยคแบบไหนนะคะแล้วสามารถเขียนออกมาในรูปของ สัญลักษณ์ได้ไหมก็ต้องแปลงก่อนนะคะหลายๆตัวข้อความอยู่ในนั้นนะคะ มาดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างบอกว่าการเปลี่ยนประพจน์ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์เมื่อกำหนดให้ P Q และ R แทนประพจน์ใดๆ ถ้าในรูปประโยคนั้นมีแค่2ประพจน์ก็จะใช้ P กับ Q แต่ถ้าในรูปนั้นมีถึง3เราก็ใช้คำว่าอะไรคะ คำว่า R คราวนี้เราก็มาดูตัวนี้ค่ะ2ไม่เท่ากับ -2 หรือ3บวก4เท่ากับ10เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าตัวไหนเราจะให้เป็น P ตัวไหนว่าจะได้เป็น Q เพราะฉะนั้นมิดให้ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็น P ส่วนตัวนี้เป็น Q นะคะเพราะฉะนั้นตัวเชื่อมของมันเขาใช้คำว่า หรือ ใช้คำว่าหรือเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนสัญลักษณ์กันก็จะได้เป็นอะไรคะ P หรือ Q นี่ค่ะแบบนี้แปลงสัญลักษณ์มา ต่อมา ถ้า8เป็นจำนวนคู่แล้วรูท8เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น สัญลักษณ์ของ keyword ของมันก่อน นะ มีคำว่าถ้าแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น P ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น Q เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเขียนซิก็ได้เป็นถ้า P แล้วอะไรคะ แล้ว Q แบบนี้ 2ยกกำลัง4เท่ากับ4ยกกำลัง8แต่2ไม่เท่ากับเลข4เขาใช้คำว่าแต่ ลองดูสิคะ ประโยคนี้เราให้เป็นอะไรคะ เป็น P ประโยคนี้เราให้เป็นอะไรคะ เป็น Q แต่ก็ต้องใช้คำว่า และ ถูกไหมคะ ต่อมา5ลบ6ไม่เท่ากับ6บวก5หรือ2น้อยกว่า5ก็ต่อเมื่อ5กำลัง2เท่ากับ10อันนี้มาแล้วค่ะ3 keyword ด้วยกัน3ประโยคด้วยกันเพราะฉะนั้น อันแรกก่อน ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น P หรือ ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น Q ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือ R อันนี้มาดูที่ข้อสังเกต ข้อสังเกตเนี่ย ในกรณีที่โจทย์ไม่ใส่วงเล็บแยกประพจน์มาให้ค่ะ เมื่อจะใส่วงเล็บนะคะ ต้องใส่วงเล็บตัวเชื่อมที่มีความสำคัญน้อยก่อนนะคะ ตัวเชื่อมที่มีความสำคัญมากเอาไว้ที่หลัง 2 ประพจน์ที่นำมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมต่างๆเนี่ย เราจะเรียกว่าประพจน์ย่อย นะคะ ที่เราจับเขียนแยกมาเราเรียกว่าประพจน์ย่อยในลักษณะแบบนี้นะคะ